สวัสดีครับ วันนี้ขอมาตอบคอมเมนต์นี้นะครับ ว่าอยากเห็นหน้าพี่โจ๊กปากเขียว ไม่เคยเห็นสำหรับคนที่คอมเมนต์มาหลายคนนะครับ ว่าพี่โจ๊กอยู่ไหนพี่โจ๊กทำอะไร หรือว่าอยากเห็นหน้าพี่โจ๊กวันนี้ผม จะมาพาไปดูหน้าพี่โจ๊กนะครับ ว่าพี่โจ๊กอยู่ไหนทำอะไรและหน้าตาเป็นแบบไหนสำหรับคนที่ไม่เคยเห็นนะครับ โอเคครับ ไปดูกันนะครับ
มันไม่มีแล้วมันไม่มีมา ขิงกันไม่ได้แล้ว
นี่ครับผมพี่โจ๊กปากเขียวของเรานะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมเนี่ย ตอนนี้พี่โจ๊กอยู่แถวไหนครับ
ฝั่งธนครับจอมทอมจองทอม
ครับผม พี่โจ๊กเด็กจอมทองครับมีอะไรฝากถึงน้องๆไหมครับ
รักทุกคน
หน้าอ่อนๆรักทุกคน <laughs> โอเคนะครับ นี่คือพี่โจ๊กนะครับ วันนี้อยู่กันครบครับ พี่โจ๊กพี่เอ็มพาราไดซ์
พ่อเลี้ยง
แล้วก็พ่อเลี้ยงนะครับ <laughs> โอเคนะครับผมจัดให้แล้วนะครับสำหรับคนที่อยากเห็นหน้าพี่โจ๊ก ปากเขียวโรคจิตนะครับผม โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ